เวลาตอนนี้ 9 โมงกับ 25 นาที วันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคม 2566 นะคะ เมื่อเช้า ตอน ก่อนหน้านี้แม่ Rin ก็ไปเก็บเห็ด เดินป่าแล้วก็เก็บเห็ดอยู่ฝั่งหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทุกคนมาเดินอีกรอบ ก็มาเจอเห็ดมันปูอยู่ตรงนี้ค่ะ กลุ่มเล็กๆนะ แต่ว่าก็จะเก็บเอาค่ะ เพราะว่ามันดอกโตแล้ว นี่ โอ้โห นี่เข้าป่าทางนี้ครั้งแรกค่ะวันนี้ โหย ขาใหญ่มาก นี่ขาอวบๆเลยค่ะทุกคน สองดอก ใหญ่ๆเลย สามีไม่เข้ามาด้วยนะ แกไปเดินดู ลาดเลากวางอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็เลยให้มาเดินเข้ามาคนเดียวตรงนี้ แต่ว่ามันก็อยู่ข้างๆทางนะคะ ทุกคน ไม่ได้อยู่ไกลมากนะ อุ้ยขาอวบมากเลย ดอกเล็กๆเราก็ไม่เอานะคะ นี่ เห็ดที่นี่มันดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะ ขามันจะใหญ่มาก นี่ มันจะเป็นพันธุ์อวบค่ะ เห็ดของที่บ้านเรานะ เป็นพันธุ์อวบ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปดู เลาะแถวๆนี้อีกสักพักค่ะ เดินดูก่อน เผื่อจะมีอีก เผื่อจะมีเห็ดดินเห็ดอะไรบ้างเนาะ แต่ว่าเห็ดผึ้งหวานนี่ไม่มีค่ะ ยังไม่เกิดเลยนะ เห็ดผึ้งหวาน ป่าเห็ด ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อุ้ยตรงนี้ เป็นปืดเลย นี่ ทุกคนดูตรงนี้ เป็นปืดเลย แต่เล็กอยู่อ่ะ นี่ นี่ด้วย นี่เยอะมาก นี่ แต่ไม่เก็บนะคะ ปีนี้เห็ดมันปูเกิดเยอะมากเลยนะ ตรงนั้นเห็ดอะไรไปดูหน่อย เห็ดดินหรือเปล่า เห็ดอะไร เห็ดโคน เห็ดโคนฝรั่ง ฝั่งโน้นเคยเก็บมันปูเดี๋ยวไปดูค่ะ จะมีไหม ตรงนี้ก็มีค่ะทุกคนเป็นปืดเลย นี่ เยอะมาก เต็มไปด้วยเห็ดมันปูปีนี้ นี่ บริเวณนี้ใช่หมดเลยค่ะ โน่นโน่นยาวไปโน่นเลยนะ แต่มันยังเล็กอยู่เลยนะ ดอกเล็ก อีก2 สัปดาห์มาดูนะ รับรอง เก็บแบบ นี่ ตามทางเดินนี้ค่ะ เพียบเลยอ่ะ นี่ นู่น นี่ เห็ดมันปูหมดเลย นี่ โอ้โห วันนี้มาดูลาดเราก่อนนู้น ข้างล่างนู้นก็เหลืองเต็มเลยค่ะ ตรงนี้ก็เหลืองเต็มเลยดู ทุกคนดู นี่ ไม้ไข่ นี่ค่ะเหลืองเต็มเลย ดูสิ ไม้คนมาเดินเลาะดูเห็ดหรือเปล่า แล้วก็ลืมไว้ โอ้โห ตรงนี้ก็ เต็มเลยค่ะ นี่ นี่ นี่ด้วย โอ้โห ตรงนี้ก็ใช่ค่ะนี่ เห็ดมันปู นี่ก็เห็ดมันปู แต่ดอกเล็ก ไปทางไหนอีก เป็นกระจุกกระจุกหย่อมหย่อมเต็มเลยนุ่น ตรงนู้นก็ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะ ทุกคน ป้าด เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน เสียงอะไร ตรงนี้ ใช่หมดเลย นี่ เห็ดมันปูทั้งนั้นเลยค่ะนี่ นี่ เหลืองๆนี่ แต่มันเล็กอยู่ ตรงนี้ก็ใช่ นี่ นี่ มันยังเล็กอยู่ไง ขึ้นไปบนตรงเมื่อกี้ ตรงนี้ก็ใช่ค่ะนี่ นี่ เห็ดมันปูหมดเลย ตรงนี้อีก นี่ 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 นี่ค่ะ ตรงนี้ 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 ใช่หมดเลย ไม่มีเห็ดอื่นปนเลยค่ะ เห็ดมันปูอย่างเดียวเลยนะ เห็ดอื่นยังไม่เห็นสักดอกเลย นู่นป่าค่ะ เงียบมาก ตรงนี้คือตรงที่แม่ Rin มาเก็บประจำเนาะทุกคน วันนี้ก็ออกเยอะมากนะ นี่ เหลืองเต็มเลย โอ้ เป็นก้อนเป็นก้อนเลยค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะโตกว่านี้อีกหรือเปล่านะ ไหนๆแล้วก็เก็บดีกว่า นี่ค่ะ โอ้ เอาดอกที่พอจะเอาได้เนาะ เห็ดที่นี่มันจะไม่โตแล้วอะ มันจะเท่านี้แหละ แต่ว่าเราเก็บไปมันก็ขี้เกียจล้างไง เพราะมันดอกเล็กมากเลย ตรงนี้ นี่ค่ะ เป็นปืดเลย นี่ ตอนเดินขึ้นมาก็เจออยู่นะ เดี๋ยวจะลงไปเก็บข้างล่างอีกค่ะ โอ้ย นี่ดู ทางนี้ด้วยนะ นี่ก็ใช่ เต็มเลยค่ะ นี่ คือเห็ดมันปูหมดเลยนะ ทางนี้ก็มี โอ้โห เอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็เยอะค่ะทุกคน แต่ว่ามันเล็กอยู่ นี่ นี่ก็เต็มเลยเนี่ย เนี่ย ตรงนี้ด้วย โอ้ย โดนน้ำเยอะก็เปื่อยนะ เอาไงดี นี่ ขามันเปื่อย เก็บยากอะ เห็ดมันไม่สวย มันดอกเล็ก ตรงนี้ก็ใช่นะ มาดูตรงนี้อีกค่ะทุกคน บริเวณนี้คือใช่หมดเลยค่ะ นี่เหลืองๆเนี่ยนะ เล็กๆเนี่ย เป็นเชื้อเห็ดหมดเลยนะ กลับมาที่เดิม ตรงนี้ โอ้โอ้ล้ม เนี่ย เล็กๆน้อยๆนี่คือเชื้อเห็ดหมดเลย นี่ นี่ค่ะ ได้เท่านี้ค่ะทุกคน ประมาณนี้นะที่เก็บมาแล้วก็เดี๋ยว ตอนที่ไป ทางที่ขึ้นมามันก็มีอยู่นะเดี๋ยวแม่ Rin จะไปเก็บตรงนั้นด้วยค่ะนี่ค่ะ ให้ดูว่า เก็บเลยไหม ถ่ายรูปหน่อย นี่ ใช่ทั้งนั้นเลย อุ้ย พอล้างยากๆนะเนี่ย นี่ เล็กเกิน นี่ กลับดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันได้ประมาณหนึ่งแล้วนะ แล้วที่เก็บมาเมื่อเช้ารอบเช้าก็มีอยู่บ้าง เดี๋ยวอีกสักสัปดาห์หน้าแม่ Rin จะขึ้นมาใหม่ หรือไม่แน่อาจจะวันพรุ่งนี้หรือวันจันทร์ค่ะ ค่อยจะมาเข้าในป่านี้อีกรอบหนึ่ง เนี่ย เพราะว่าเผื่อถึงวันนั้นเนาะ เผื่อเห็ดดินจะออกด้วย ตรงโน้นเต็มเลย ไปค่ะ เดินกลับดีกว่า ค่อยๆ เลาะกลับลงไปข้างล่างค่ะ ทุกคน มีแต่เห็ด เห็ดมันปูเล็กๆ เต็มเลยนู่น นี่ นี่ค่ะ เป็นสายยาวเลยแถวๆ เนี่ย ตรงนี้ก็เต็มเลย โห ที่ที่เก็บประจำตรงนู้น เดี๋ยววันอื่นค่อยมาใหม่ เพราะวันนี้ <laughs> เหนื่อยแล้วกลับบ้านดีกว่าค่ะ ลงไป
แล้วนี่นะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ กลับมาถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็จะมาสรุปเห็ดให้ดูนะคะ ว่าเห็ดที่เก็บมาวันนี้ทั้งสองป่าเลยนะ มันได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน เห็ดมันปูหนึ่งกระด้งเล็กๆค่ะนี่นะ แล้วก็เห็ดกอแดงนะ เห็ดแดงเนี่ย เห็ดดิน เห็ดแดงนี่แหละเนาะ ก็ หก เจ็ด แปด เก้า เก้าดอกค่ะทุกคน ได้เก้าดอกนะ แต่แม่ Rin ก็จะตำน้ำพริกเห็ดค่ะนี่ ดอกสวยๆเลย สวยๆ นี่ขาอวบๆ ต้มหน่อยนะ ต้มก่อนแล้วค่อยมาตำน้ำพริกค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะผัดใส่เนยให้สามีเนาะ แล้วก็เราเองด้วยแหละกินกับขนมปังค่ะ กินร่วมกับขนมปังเนาะ รับรองว่าอร่อยแน่ๆเลย ผัดใส่เนย ใส่ผงปรุงรส ใส่หอมหัวใหญ่ แล้วก็อะไรอีก ใส่เนยนั่นแหละเนาะ ปรุงรส <laughs> ให้อร่อยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเจอเห็ดเยอะนะ แต่เสียดายที่มันยังดอกเล็กอยู่ เดี๋ยววันพรุ่งนี้แม่ Rin อาจจะแวะขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีงานเทศกาลภูเขาประจำปี หลังจากที่กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็อาจจะแวบๆเข้าป่าเห็ดไปดูเห็ดอีกนิดนึงค่ะ ตรงที่บริเวณที่ไปเก็บเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ แล้วมันยังมีดอกเล็กๆอยู่ แล้วบางที่ก็ยังไม่ได้ไปเลยค่ะ ก็จะเข้าไปดู แล้วพรุ่งนี้อาจจะได้เก็บเห็ดอีกแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สำหรับในวันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคม 2566 ค่ะ แล้วกลับมาพบกับแม่ Rin Rin Switzerland ในป่าเห็ดในวิดีโอต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ